ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ พี่น้องบ้านนี้รักกันมาก จากใจพี่ชาย น็อต วิศรุต พูดถึงโน๊ต วิเศษ กลางงานวิวาห์แบบนี้ทำหลายคนน้ำตาซึม แม้ว่างานวิวาห์จะจบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองห้าหกห้า สำหรับงานวิวาห์ของโน๊ต วิเศษ และแพทริเซีย กู๊ด และหากย้อนกลับไปเมื่อวันงาน พี่ชายที่แสนดีอย่างพ่อน็อต วิศรุต ได้ขึ้นกล่าวความในใจ พร้อมทั้งมอบคำอวยพรให้กับคู่บ่าวสาวว่า โน้ตสร้างครอบครัวของตนเอง วันนี้เชื่อว่าโน้ตพร้อมแล้วที่จะก้าวมาเป็นผู้นำ และจะพาครอบครัวของโน้ตมีแต่ความรักความอบอุ่นนะครับ เติมเต็มให้ซึ่งกันและกัน พี่น็อตขออวยพร วันนี้อยากจะบอกว่าวันนี้ดีใจมากๆ โน้ตเป็นน้องคนเล็กของในบ้าน ก็จะเป็นที่รักของพี่ๆ ป๊ากับแม่จะรักโน้ตเป็นพิเศษ พวกเราทุกคนจะรักและเป็นห่วงโน้ตเป็นพิเศษเสมอ เรียกได้ว่าเป็นคำอวยพรจากพี่ชายที่อบอุ่นและทำแขกในงาน น้ำตาซึมกันทั่วหน้าเลยทีเดียวครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ